เป้าหมายของสโมสร แล้วก็สามารถติดตามความคืบหน้าได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องมากมายอยู่ในนั้นนะครับ ที่ช่วยในการตั้งเป้าหมายนะครับ เหมือนกับเมื่อก่อนท่านทำ club plan เป็นเอกสารกระดาษนะครับ แต่สมัยนี้นะครับก็คือใช้ Rotary Club Central ใช้ในการทำ club plan ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีการตั้งเป้าหมายแล้วก็ติดตามผลได้ตลอดเวลานะครับ มาดูวิธีการกันนะครับ เราเริ่มต้นใช้งานนะครับ เราไปที่เมนู Manage ก่อนนะครับ จากนั้นเราไปที่ Rotary Club Central ด้านซ้ายล่างนะครับ จะเข้าไปที่หน้า Rotary Club Central หน้าแรกนะครับ หน้าแรกเขาเรียกว่า Dashboard นะครับ ด้านซ้ายนะครับแนวเมนูแนวตั้งจะเป็นเมนูต่างๆ มี Dashboard Goal Center Global View Service Activity ต่างๆ มากมายนะครับ หน้าแรกจะเป็น Dashboard มาก่อนนะครับ เป็นข้อมูลของสโมสรย้อนหลังไป ห้า ปีนะครับ ก็คือจำนวนสมาชิก ห้า ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีช่วงอายุอย่างไรบ้างนะครับ ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะครับ สามารถนำมาช่วยในการวางแผนต่างๆ ของสโมสรได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้อาจจะดูว่าอายุช่วงไหนที่ยังน้อยอยู่ เราสามารถเพิ่มสมาชิกด้านอายุช่วงไหนได้บ้างนะครับ Project Trend Funding ก็คือ การใช้เงินต่างๆในโปรเจกต์ของเรานะครับ มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีการมีผู้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ มากน้อยอย่างไรนะครับ ใน ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ การบริจาคเข้ามูลนิธิเป็นยังไงบ้างนะครับใน ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ เมนูที่สำคัญที่สุดนะครับ ในนี้นะครับก็คือ Goal Center นะครับ เป็นการวางแผนเป้าหมายต่างๆ ของสโมสรครับ ในทุกๆด้านนะครับ จะเป็นเมนูแนวนอนนะครับ จะมีด้านสมาชิกภาพนะครับ ก็คือ Member and Engagement นะครับ แล้วก็ด้าน Rotary Foundation Giving นะครับ ด้านมูลนิธิ วางแผนว่าจะบริจาคเงินอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ด้าน Service นะครับ ด้านโครงการบริการชุมชนต่างๆนะครับ ด้านเยาวชนแล้วก็ด้านภาพลักษณ์นะครับ แล้วก็ด้าน Rotary Citation คือเมนูนอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วนะครับ เรามาดูด้านแรกนะครับ ด้าน Member and Engagement นะครับ ด้านสมาชิกภาพ ก็จะเป็นการวางแผนว่าเราจะวางแผนเพิ่มสมาชิกภาพกี่ท่านในปีนี้ หรือว่าจะมีการเข้าร่วมประชุม District Conference เท่าไหร่กี่คน ก็สามารถวางแผนได้หมดนะครับ อันนี้เป็นด้าน Member นะครับ เราสามารถใส่จำนวนตั้งเป้าหมายไว้ที่ Goal นะครับ แล้วก็ Achievement นี่ก็บางอย่างก็จะขึ้นอัตโนมัติ บางอย่างเราต้องไปรายงานผลนะครับ ถ้าเกิดทำสำเร็จลุล่วงแล้ว มันก็จะมีติ๊กสีเขียวหรือว่าข้อข้อความเป็นสีเขียวมาให้นะครับ ในแต่ละด้านเนี่ยเราสามารถวางแผนไว้ก่อนนะครับ ว่าเราจะทำไม่ทำนะครับ ลองมาดูด้าน มูลนิธินะครับ ก็จะเป็นการวางแผนว่าปีนี้จะบริจาคกี่เหรียญนะครับ จะบริจาคเป็น Polio Plus กี่เหรียญ Major Gift กี่เหรียญ ก็สามารถ ตั้งไปที่คำว่า Goal นะครับ เป้าหมายได้เลยนะครับ ใส่ไปที่ Goal นะครับ ด้านโครงการบริการ อันนี้ผมตั้งเป้าไว้ ยี่สิบ โครงการ ตอนนี้ทำไปแล้ว สิบ ด้านเยาวชนนะครับ เราจะมีตั้ง Interact ไหม Rotaract ไหม จะมีการส่ง วาย อี ไหม จะมีการส่งไลล่าไหม ก็สามารถตั้งเป้าหมายไปได้นะครับ แล้วก็เมื่อเราทำเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปรายงานผลว่าเราทำแล้วนะครับ ด้านภาพลักษณ์นะครับ จะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์ไหม จะมีการใช้มีเดียต่างๆไหมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดบางอย่างหัวข้อเราอ่านไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ไปคลิกดู รายละเอียดนะครับ ว่ามันหมายถึงอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถ ทำความเข้าใจได้เบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิด สำเร็จเป้าหมายแล้วนะครับ จะเป็นสีเขียวดังที่ท่านเห็นนะครับ ก็คือบางอย่างก็ตั้งค่าตั้งเป้าหมายเป็นตัวเลขเนี่ย ถ้าเกิดเราทำครบแล้ว แล้วก็มันจะเป็นสีเขียวติ๊กถูกให้นะครับ หรือบางอย่างเราต้องมากด achievement ก็คือเราทำแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ทุกคนใน สโมสรสามารถเข้ามาดูได้หมดนะครับ ก็ติดตามผลไปด้วยกันว่าด้านไหนทำเรียบร้อยบ้างแล้ว ด้านไหนยังไม่ได้ทำก็ช่วยกันทำได้นะครับ เรามาดูอีกเมนูหนึ่งนะครับ Service Activity นะครับ ก็เป็นการวางแผน โครงการ บริการชุมชนหรือประโยชน์ของสโมสรนะครับ สามารถวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นปีเลยว่าจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง มันจะใช้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงครับ ก็สามารถรวบรวม เป็นข้อมูลมาได้นะครับ อันนี้ลองเพิ่มโครงการใหม่ไปโครงการหนึ่งนะครับ ซึ่ง พอดีว่าทำขึ้นระหว่างปีนะครับ อันนี้เป็นโครงการเครื่อง เหยียบแอลกอฮอล์เท้าเหยียบนะครับ ไม่ต้องใช้มือนะครับสำหรับช่วงโควิดนี้นะครับ ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ ชื่อโครงการแล้วก็รายละเอียดต่างๆของโครงการนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ วันที่เริ่มต้นของโครงการแล้วก็วันสิ้นสุดนะครับ ที่เราจะวางแผนไว้นะครับ ถ้าเกิดเราทำสำเร็จแล้วแล้วก็ใส่ข้อมูลตามจริงไปได้เลยนะครับ วันเริ่มต้นเป็นช่วงพฤษภาเป็นช่วงพฤษภาแล้วก็ สิ้นสุดก็พฤษภาเหมือนกันนะครับใช้ระยะเวลาทำแป๊บเดียวนะครับ ถ้าเกิดโครงการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติ๊กคำว่า Project Complete นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ไปใส่ข้อมูลเกี่ยวกับ จำนวนสมาชิกที่ร่วมทำโครงการนี้นะครับ เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีชั่วโมงการทำงานประมาณ <coughs> กี่ชั่วโมงนะครับ ที่ใช้ในการทำกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็มีใช้เงินสดเท่าไหร่ในการทำกิจกรรมนะครับ เงินสดเท่าไหร่ แล้วก็พวกสิ่งของหรือสิ่งต่างๆที่ใช้ร่วมที่ไม่ใช่เงินสดมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ลงข้อมูลเข้าไปนะครับ แล้วไปติ๊ก category นะครับ ก็คือโครงการนี้เป็นประเภทไหนครับ ประเภท ชุมชนหรือเยาวชน หรือสิ่งแวดล้อมจะมีให้เลือกนะครับ หรือเป็นเกี่ยวกับ Six Area Focus ก็ติ๊กได้นะครับ ถ้าติ๊ก Six Area Focus เนี่ย ก็ต้องไปเลือกต่อว่าเป็น Six Area ด้านไหนนะครับ กดเลือกต่อนะครับ แล้วกดเลือก Partner นะครับ ว่าเป็นสโมสรอื่น หรือเป็นภาค หรือเป็นอื่นๆ อันนี้คงเป็นอื่นๆนะครับ เป็นบริษัทห้างร้านอันหนึ่งที่ร่วมบริจาคให้เรานะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จเราก็กด save ด้านบนขวานะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเพิ่มโครงการบริการสำหรับปีนี้นะครับ ด้านซ้ายจะเป็น complete project ครับ คือโครงการที่สำเร็จแล้ว ด้านขวาจะเป็นโครงการที่อยู่ระหว่างการทำนะครับ นี่ครับ แอลกอฮอล์เจล ก็จะอยู่ในโครงการที่สำเร็จแล้วขึ้นมาล่าสุดนะครับสำหรับโครงการที่สำเร็จแล้วเนี่ย เราสามารถคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ปุ่ม Export นะครับ ด้านซ้ายบนนะครับ จะส่งออกโครงการนี้ไปสู่ Rotary Showcase โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งสามารถคนสามารถดูได้ทั่วโลกเลย สโมสรอื่นๆสามารถมาดูโครงการของเราได้ที่ Rotary Showcase นะครับ และยังมีเมนูแนวตั้งอื่นๆที่ท่านสามารถศึกษาดูได้นะครับ มีประโยชน์หลายๆอย่างเลย